ขออนุญาตเริ่มต้นแบบนี้นะครับ เเวลาเราพูดถึงสื่อเนี่ยนะครับผม มีอาชีพนะครับที่ อยู่ได้ด้วยการทำมาหากินจากการทำสื่อนะครับ ชีวิตนะครับจะขึ้นจะลงจะมีเงินมากมีเงินน้อยเนี่ยครับก็อยู่ ที่อาชีพในการทำสื่อนะครับทำสื่อมาเกือบสามสิบปีนะครับ เริ่มต้นจากที่ช่องสามนะครับสำนักข่าว เอ็น เอ็น วิทยุร่วมด้วยช่วยกันวิทยุข่าว ในปัจจุบันนี่นะครับ ก็ ทำสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม T-News ทีวีนะครับ เอ่อเป็นผู้เชื่อมโยงเครือข่ายวิทยุชุมชน ทั่วประเทศนะครับขณะนี้มีเชื่อมโยงอยู่ห้าร้อยสถานีในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ทำคลื่นวิทยุร้อยหนึ่งนะครับ เอ่อ อาร์ อาร์ วัน นะครับ รับฟังได้ในเขตกรุงเทพมหานคร และก็ ทำรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกนะครับทางช่องสิบเอ็ดนะครับ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มทุกวันจันทร์นะครับเป้าหมายหลักโจมตีคนล้มเจ้านะฮะ ถัดมานะครับ ทำข่าวทาง เอส เอ็ม เอส นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับมีลูกค้าอยู่ตอนนี้ สองแสน ห้าหมื่น รายนะครับ ที่ ลำดับมายืดยาวเนี่ยนะครับ เอ่อเพราะต้องการจะบอกว่า อาชีพที่ทำสื่อมาสามสิบปีเนี่ยนะครับผมไม่เคยมีคำจำกัดความของตัวเอง ว่า ความหมายของสื่อมวลชนเนี่ยคืออะไรนะครับเพราะว่า เรียนจบมาทางด้านนิติศาสตร์นะครับแล้วก็มาทำข่าวเลยนะครับ แล้วเวลาทำอะไรไปเนี่ยนะผมก็ทำไปตามความคิดตามอำเภอใจของผม นะครับทุกวันที่ยังทำอยู่เนี่ยนะไม่มีกรอบทางวิชาการนะฮะ ทำตามความคิดความคิดก็หมายความว่าถ้าความคิดผมเป็นอุดมการณ์ก็ ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นอุดมการณ์แต่ถ้าไม่เป็นอุดมการณ์ก็ถือว่าทำตามอำเภอใจของผมที่ทำนะครับ ในสมัยที่ประเทศไทยยังไม่มีคำว่าวิทยุชุมชนเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่สร้างวิทยุร่วมด้วยช่วยกันขึ้นนะครับ หลักการง่ายๆนะครับการทำวิทยุร่วมด้วยกันในเขตกรุงเทพมหานครก็คือให้ชาวบ้านมีการประสานงานเชื่อมโยงกันมีความทุกข์ก็ช่วยกันแก้มีความทุกข์อันใดที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการก็ช่วยกันทำช่วยกันแก้ไม่ให้ไปด่าราชการราชการก็มาช่วยกัน ใช้เวลา นะครับปีสองปีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันก็ประสบความสำเร็จในฐานะที่เป็นธุรกิจนะและทำเป็นธุรกิจนะครับ ก็ได้เงินมีประสบความสำเร็จขายโฆษณาได้นะครับก็อยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบันวิทยุร่วมด้วยช่วยกันก็เปลี่ยนเป็นวิทยุ วิทยุจราจรเพื่อการพัฒนาสังคม เก้าสิบเก้าจุดห้า ในปัจจุบันนะครับไม่มีโฆษณาเพราะสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้เงินสนับสนุนทั้งหมด นะครับ นั่นก็คือการทำวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้นะครับไปเป็นทำเครือข่ายเชื่อมโยงวิทยุชุมชนอยู่ห้าร้อยสถานีนะครับ เมื่อเวลาเชิญทั้งห้าร้อยสถานีมาประชุมเนี่ยนะครับ คำพูดแรกๆที่ผมจะบอกกับทุกคนคือว่า อย่ามาถามว่าเราใส่เสื้อสีอะไรนะฮะ ให้พวกเราถามตัวเองว่าเราคิดอะไรนะครับ เพราะในวิทยุห้าร้อยสถานีเนี่ยถ้าไปเอาบล็อกใส่ว่าเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะไรก็ตามแต่มันจะมีผสมปนเปกัน นะครับวิทยุห้าร้อยสถานีต่างก็รายงานข่าวของตัวเองทำเรื่องที่ตัวเองอยากทำไปนะครับ เราทำ เว็บไซต์ทั้งห้าร้อยสถานีให้และใครรายงานเรื่องอะไรก็จะปรากฏอยู่บนหน้า เว็บไซต์ทั้งห้าร้อยสถานี มีช่วงหนึ่งที่ทุกสถานีจะเชื่อมโยงมันจะเชื่อมโยงกันนะครับทุก ห้าร้อยสถานีนะครับ แล้วก็การที่เขามาเชื่อมโยงกันเนี่ยนะครับก็จะ บอกว่าพูดเรื่องการเมืองไม่การเมืองก็ไม่ใช่แต่หลักก็คือว่าทุกคนจะพูดเรื่องของปัญหาในชุมชน แล้วก็เขาจะเรียนรู้กันปัญหาในชุมชนเช่น โรงงานขยะไปตั้งนะครับอบต.ทำให้ถูกต้องอบจ.ทำให้ถูกต้องโรงไฟฟ้าจะไปตั้งที่โน่นที่นี่ ชาวบ้านเขาก็ เอ๊ะอันนี้ทำไม่ถูกอันนี้ประท้วง อ่ะอีกที่หนึ่งนะไม่ต้องเดินทางไปดูงานการประท้วงจากอีกที่สามารถเชื่อมโยงผ่านวิทยุได้เขาก็ทำมันไป อยู่กันไปนะครับ ผมว่ามีทั้งเหลืองทั้งแดงนะครับแล้วก็ บางทีก็ด่าผมมั่งไม่ด่ามั่งนะครับก็ไม่ว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทำข่าว เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะครับมีลูกค้าอยู่ สองแสน กว่ารายนะครับมีรายได้เดือนหนึ่ง สามสี่ ล้านบาท นะครับ ก็เป็นวิธีคิดว่าทำสื่อทุกวันไม่ต้องไปใช้ ไม่ต้องลงทุนสื่อไม่ต้องลงทุนกระดาษนะครับไม่ต้องทำ ไปซื้อช่องวิทยุซื้อช่องโทรทัศน์ ใช้โทรศัพท์มือถือซึ่งมีอยู่ห้าสิบล้านเครื่องทำข่าวให้ถ้าประชาชนยอมรับนะฮะก็จะมีลูกค้าใช้ก็จะได้ตังค์นะครับ วันดีคืนดีก็ทำทีวีขึ้น หลักการเวลาทำทีวีก็บอกทุกคนว่า อย่าไปคิดเรื่องธุรกิจนะทีวีคือเครื่องมือในการขายข่าว เอส เอ็ม เอส นะครับทำให้ระยะเวลา สองสาม ปีที่สำนักข่าว T-News ตั้งขึ้น นะครับสามารถที่จะมีธุรกิจอยู่ได้นะครับ เล่ามาเพื่อจะถึงบทสรุปนะครับว่าสำหรับผมเนี่ยครับสื่อเนี่ย ผมไม่มีคำจำกัดความนะครับเพราะตั้งแต่ทำมาจนถึงอดีตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่หลายเรื่องหลายราวเนี่ยนะครับ คำจำกัดความของสื่อที่นักวิชาการหรือนักอะไรตั้งแต่ต้นที่ตั้งมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะมันถูกละลายหายไปหมดด้วยเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นแล้ว นะครับมันไม่สำคัญว่าเป็นวิทยุไม่สำคัญว่าเป็นเว็บไซต์เป็นโทรทัศน์เป็นโน่นเป็นนี่หรอกครับความหมายของคำสื่อในทัศนะของผมอะไรก็ได้ที่มันสื่อจากคนไปถึงคนนะครับและการสื่อนั้นนะครับมันเป็นสภาวะปกตินะครับสังคมไหนคิดยังไงมันก็จะสื่อในเรื่องแบบนั้นนะครับอันไหนไม่ตอบรับก็ไม่ตอบรับอันไหนอยู่ได้ก็อยู่อันไหนอยู่ไม่ได้ ก็จะไม่อยู่ไป แต่ข้อเสียนะครับที่มันทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์และพูดกัน มากมายเนี่ยก็เนื่องจากว่าคนพออยู่พอมาทำอาชีพที่เกี่ยวกับสื่อหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับสื่อเนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองเป็นเทวดา นะครับ เนื่องจากสำคัญผิดในบทบาทของตัวเองในฐานะคนกลาง ในอดีตจากการทำสื่อคือแต่แรกเนี่ยชาวบ้านประชาชนเขาไม่มีสื่อที่จะสื่อสารเนี่ยนะครับต้องอาศัยคนกลางคนกลางเนี่ยใหญ่โตอลังการนะครับหนังสือพิมพ์เมื่อก่อนวิทยุโทรทัศน์ไม่มีมีหนังสือพิมพ์สิบแปดอรหันต์ถ้าสิบแปดอรหันต์ประชุมกันสนับสนุนเชียร์นักการเมืองคนไหนนักการเมืองคนนั้นจะรุ่งโรจน์โจมตีพรรคไหนเบนหัวเบนเข็มไปโจมตีพรรครัฐบาลไหน จะพังก็พัง นะครับนั่นก็สื่อยกระดับผ่านมาทุกคนก็คิดว่ามีความหมายแต่ผมยกตัวอย่างสักตัวอย่างให้ฟังเลยฮะ จริงๆรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ มันมีสูตรอยู่ว่าถ้าใครปราบปรามการชุมนุมเนี่ยนะครับ จะต้องเสร็จแน่ๆนะครับเหตุการณ์คืนวันที่สิบเมษายนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ รัฐบาลเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ปรากฏว่ามีคลิป คนชุดดำปรากฏขึ้นซึ่งไม่รู้ว่าใครถ่ายแล้วไปขึ้น YouTube นะครับ ความหมายที่ผมกำลังจะเรียนนะครับ ไทยรัฐไปทาง ซี เอ็น เอ็น ไปทางมติชนไปทางโทรทัศน์สื่อกระแสหลักกระแสรองอะไรที่เขาเรียกกันเนี่ยมันก็ไปของมันทาง แต่ทำไมนะครับกระแสถึงข่าวสารเนี่ยถึงวิ่ง ไปที่คลิปใน YouTube ก็เพราะรากฐานความคิดมันมีมาก่อนแล้ว นะครับทำให้คนเชื่อได้ เมื่อเอาผมเนี่ยเป็นคนมารายงานข่าวบอกอริสมันไปพูดหน้ากองทัพบกเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมบอกว่าตอนนี้การชุมนุมไม่ต้องกลัวมีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเตรียมตัวจะช่วยอยู่แล้ว นะครับเดือนกุมภาอริสมันเสแดงเดินทางไปพบทักษิณที่ดูไบบอกอนุมัติให้จัดตั้งกองกำลังแล้วมาให้สัมภาษณ์สื่อเยอะแยะตะแป๊กไก่ไปหมดนะครับถึงวันที่สิบเมษายนยิงก่อนหน้าจะมีการยิงเว็บไซต์นะครับของเสแดงนะครับชื่อเสแดงรหัสอาชาบอกว่าเฮ้ยพวกมึงออกมาแล้วยิงกับฐานได้แล้วนะครับมันก็ปรากฏแบบนี้หลักฐานก็ปรากฏแล้วก็สื่อเหล่านี้เห็นไหมครับต่างฝ่ายต่างก็สื่อกันไปท้ายที่สุดนะฮะประชาชนก็จะตัดสินใจ เพราะสิ่งที่ผมอยากเรียนสรุปนะครับในหัวข้อแรกว่า คำจำกัดความของคำว่าสื่อในปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนที่ทำสื่ออย่าเพิ่งไปจำกัดความว่าอะไรมันเป็นอะไร คนที่มีอาชีพสื่อนะครับแน่จริงก็ทำมาหากินในอาชีพของตัวเองให้รอด ทำไมฮะ รอดนะจะรอดด้วยการเป็น พวกอะไรนะจิ้งจกเปลี่ยนสีอำพรางตัวเองหากินไปกับ คน ที่มีอำนาจก็ว่าไป นะครับ รอดเพราะตัวเองมีอุดมการณ์ชัดเจนทิศทางหนึ่งและมีคนสนับสนุนก็ว่าไป รอดเพราะว่าการทำและตอบสนองความต้องการประชาชนได้ก็ว่าไปนั่นสำหรับผู้มีอาชีพสื่อ สถานการณ์นะครับและเหตุการณ์มันก็จะพามันก็จะวัดไปเอง ส่วนสื่อที่ชาวบ้านทำนะครับวันนี้ไม่มีใครสามารถปิดกั้นได้หรอกครับถึงปิดกั้นที่โน่นก็โผล่ที่นั่นโผล่ที่นี่ แต่เมื่อทำแล้วไม่ว่าจะเป็นสื่ออาชีพหรือสื่อชาวบ้านก็ตามแต่นะครับ เวลาทำผิดกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าอย่าใช้คำว่า อย่าโวยวายนะครับ เพราะว่า ทำงานมาเกือบสามสิบปีนะ ขึ้นศาลจน ผมก็ไม่เคยมาโวยวายว่ามึงมาฟ้องกูทำไม นะครับ กล้าทำกล้ารับ ความคิดอุดมการณ์แตกต่างกันไม่มีความจำเป็นนะครับแต่ว่าตั้งแต่ทำมาเหมือนกันไม่เคยใช้คำหยาบด่าคนนะครับไม่ไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวนะครับบอกว่าใครล้มเจ้านะก็บอกว่านายใจพูดที่โน่นที่นี่บอกว่าจะเปลี่ยนประเทศนี้เป็นระบบประธานาธิบดีนายจักรภพไปพบกับนายใจที่นั่นที่นี่รายงานว่านายจตุพรพรหมพันธ์ขึ้นพูดวันที่สิบเมษาเรื่องกระสุนที่มากระสุนใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัว ก็ไม่ได้ไปใส่ร้ายเพราะนายจตุพรพูดจริง ก็มารายงานพูดจริงก็ต้องกล้ารับกฎหมายเขียนไว้ใครจะไปเรียกร้องให้เลิกก็เลิกสำหรับผมเนี่ยแสดงชัดเจนทัศนะชัดเจนก่อนว่าสนับสนุนให้มี กล้าทำกล้ารับครับ เป็นทัศนะทั่วๆไปและอยู่ในสังคมผมคิดว่าต้องอยู่กันในลักษณะที่แต่ละคนนะครับทำหน้าที่ตัวเองนะครับยืนหยัดแล้วก็กล้าหาญนะครับถัดมาเนี่ยนะครับเวลาเราพูดเรื่องความ ท้าทายเนี่ยนะครับมันมีความท้าทายนะครับทุกคนต่างจะพูดได้ว่าอุดมการณ์นะครับ ผมพูดชัดเจนแน่นอนนะผมทำธุรกิจสื่ออยู่ในขณะนี้นะครับมีอุดมการณ์ตัวเองไหมผู้ฟังผู้ชมนะครับไปตัดสินเอาเองว่าผมมีอุดมการณ์หรือไม่อย่างไรนะครับผมไม่อุดมการณ์ก็เหมือนหมาตัวหนึ่งนะครับพูดอีกที่หนึ่งนะครับประพฤติปฏิบัติอีกที่หนึ่ง เป็นจิ้งจกนะครับความจริงต่างๆในโลกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ซ่อนเร้นอยู่ได้มันก็จะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นความท้าทายนะครับก็อยู่ตัวของคนทำว่าทำบนสัจจะความจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับ เราลองทลายกรอบทลายสีเสื้อทลายว่าสื่อหลักทลายว่าสื่อรองนะครับ ให้เห็นกระบวนการของสังคมที่เป็นไปภายใต้เทคโนโลยีใหม่ ที่เกิดขึ้นแต่ให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายจริยธรรมความสงบเรียบร้อยของสังคม คนที่ผ่านกระบวนการทางสังคม ผ่านความเลวร้าย ผ่านการต่อสู้แตกหัก ยิงฆ่าฟันกันตายมาแล้ว ไม่อยากเห็นสังคมเกิดขึ้นแบบนั้นหรอกครับ ใครที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้สนุกก็ส่งเสริมไปก็จะรับผลของตัวเองไปนะครับ ประวัติศาสตร์ก็จะบอกนะครับ ประวัติศาสตร์ก็จะบันทึกนะครับ เรื่องราวต่างๆ วันนี้พูดให้ดีอย่างไรก็พูดได้นะครับ แต่วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ อนาคตและประวัติศาสตร์จะชี้ขาดเราเอง ขอบคุณครับ